สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับแอคนะครับ วันนี้เราก็จะมีเรื่องบอกเล่า 90 เกี่ยวกับเจ้า Meizu 16TH ตัวนี้นะฮะ บอกเล่า 90 เกี่ยวกับ Meizu 16TH ตัวนี้ยังไงก็คือ ในการเนี่ยฮะ การใส่ Magisk Manager เข้าไปแล้วก็การ root นะฮะสำหรับเจ้าตัว 16TH ที่เป็น ROM Global นะฮะ เพราะว่า ROM Global ของ เจ้า 16TH เนี่ยมันจะ เนี่ยฮะ มันจะ root ยากนะฮะ root ยากไม่เหมือนกับที่เป็น ROM จีนนะฮะ ROM จีนนี่เราก็แค่ไปขอ ID Meizu ID แล้วก็ไปลงทะเบียนในเว็บจีนนะฮะเราก็สามารถที่จะเปิด root ได้นะฮะแต่สำหรับเจ้าตัว 16TH ที่เป็น ROM Global เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเปิด root ได้ด้วยการไปขอ ID แล้วก็ไปทำเรื่องในเว็บไซต์ในจีนได้นะฮะมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะก็อยากที่จะทำไงนะอยากที่จะ root แต่ว่าไม่อยากไปใช้ ROM จีนอยากยังใช้ global อยากจะใช้ที่มันเป็นภาษาไทยแบบนี้อยู่นะฮะก็ ฝากมาให้แอดหาวิธีหน่อยได้ไหมนะฮะคือเท่าไหร่ไม่ว่ากัน <laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะก็เอาโอเคในเมื่อสมาชิกอยากจะให้ลองก็เอามาให้ลองได้แล้วก็ได้ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือเราสามารถที่จะ ใช้ Magisk ตัวนี้นะฮะในการ root นั่นเองนะฮะมันก็สามารถที่จะ root สำเร็จแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีในเรื่องของ Magisk เนี่ยเอาไป ใส่ในเรื่องของโมดูลต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะเราสามารถที่จะโหลด โมดูลมาใช้งานได้นะฮะก็แล้วแต่เมื่อเราต่อเน็ตนะฮะเรามันก็ใน แอป Magisk เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการดาวน์โหลดต่างๆออกมาให้เราได้โหลดกันนะฮะก็คล้ายๆกับการลง Xposed นะฮะ Xposed ของมือถือ ในรุ่นก่อนๆที่เราเคยเล่นกันมานะสำหรับใครที่เป็นนักเล่น ROM อยู่แล้วก็น่าจะรู้ดี โอเคครับในเรื่องของเจ้าตัว 16TH นะฮะก็อย่างที่บอกกันนะฮะวันนี้ก็คือเอามาบอกเล่า 90 กันในเรื่องของการ root ตัว 16TH ที่เป็น ROM Global นะฮะสามารถ โหลดได้แล้วนะครับผมโหลด ขั้นตอนการโหลดก็คือเราเข้าไป อันดับแรกเลยเราต้องเข้าไป Unlock Boot Loader ของเจ้าตัวนี้ก่อนนะฮะในการ Unlock Boot Loader ของเจ้า 16TH นะฮะ เนื่องจากแอดค้นสืบหาทุกอย่างที่เป็นของฟรีเอาพูดกันตรงๆนะฮะในเว็บไซต์ 16TH ไม่มีเลยนะฮะหาไม่ได้เลยหาไม่มีเลยนะฮะไม่เหมือนกับพวกที่เป็น 16S 16S Pro 16S 16 ธรรมดาอย่างนั้นนะฮะมีแต่ 16th ไม่มีแล้วก็ไม่เคยเห็นใครที่ root แล้วก็ใช้ TWRP เนี่ยน้อยมากนะฮะก็เลยต้องทำการบ้านนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะให้สมาชิกท่านนี้ได้ root สำเร็จนะฮะสรุปเสร็จสรรพก็คือเราต้องไป unlock boot loader โดยใช้โปรแกรม โทรที่เราต้อง donate เขานะฮะก็คือต้องพูดง่ายๆก็คือต้องซื้อผ่าน บัตรเครดิตหรือจะ PayPal หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งเหมือนกันนะฮะซึ่งก็ไม่ได้ก็หลักร้อยนะฮะก็คือหลักร้อยนะฮะหลังจากบูตทำการบูต unlock boot loader เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ ไม่ยากแล้วตรงนี้นะฮะเราก็ไปหา TWRP มานะฮะ TWRP ของ 16th นี่ ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะฮะหายากเหมือนกันนะฮะแล้วก็ หาตัวที่สมบูรณ์เนี่ยแล้วก็แฟลชผ่าน fastboot เนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบบางทีเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ยอมทำให้นะฮะมันก็มี trick อย่างหนึ่ง trick ตรงนี้นะฮะก็ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวแรกขอเขาเรียกว่าอะไรเป็นครูนิดนึงเป็นความรู้นิดนึงนะฮะเพราะเดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วจะขอเปิดเผยตรงนี้เองนะฮะแต่ว่าณตอนนี้ เนื่องจากใช้เวลานานมากนะฮะสำหรับ การเขาเรียกว่าอะไรการ ค้นหาการสืบค้นของตัวนี้นะฮะก็อยากจะให้มันเป็นวิชาติดตัวไปก่อนนะฮะเมื่อถึงเวลาอันใดอันหนึ่งก็ตามที่เห็นพอควรเดี๋ยวจะปล่อยเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆแต่ตอนนี้พูดง่ายๆก็ขอให้มันเป็นวิชาก่อนเป็นครูก่อนนะฮะก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะตรงนั้นนะฮะ ก็เนี่ยฮะเราก็สามารถที่จะ ทำการลง TWRP นะฮะได้สำเร็จแล้วนะฮะให้เพื่อนๆดู ก็ใช้เวลาเกือบ7 วันเต็มๆ7 วันเต็มๆได้นะฮะ7 วันเต็มๆนะฮะไหนจะหาวิธีปลด bootloader หาวิธีลง TWRP นะฮะ สำหรับเจ้าตัว 16th นะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องให้เครดิตเจ้าของ TWRP ตรงนี้ด้วยนะฮะก็คือ ทีมLR นะฮะโดยผู้ทำ TWRP ที่ชื่อ น่าจะเป็นชื่อย่อเขานะฮะ WZSX นะฮะ WZSX 150นะฮะตรงนี้ก็ให้เครดิตเขาไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ TWRP ตรงนี้นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะฮะมีในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆเยอะแยะมากมายอย่างที่บอกนะฮะก็คือทำมาได้สมบูรณ์เลย นะฮะ นี่ฮะ นี่ทำมาได้สมบูรณ์เลยนะฮะแรกลอง test ดูแล้วก็ถือว่า ผ่านไม่มีปัญหาเลยโอเคนะ ที่เหลือนะฮะเท่าที่ทราบมาก็เห็นว่าจะมีในเรื่องของ ROM ที่เป็น ROM โมนะฮะมาแล้วนะฮะสำหรับ ทางฝั่งรัสเซียเขาทำมานะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจ้าของเจ้าตัว 16TH ตัวนี้อยากจะลง ROM ตัวนั้นนะฮะถ้าเกิดว่ารัสเซียปล่อยมาแล้วนะฮะก็สามารถที่จะเอามาลงให้ได้นะฮะแล้วก็ในอนาคตคิดว่าเจ้า 16TH ตัวนี้นะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังน่าเล่นอยู่นะฮะกล้องยังสวยงามอยู่นะฮะมีการสั่น เป็น Snap 845 ที่ยังคง ใช้งานทั่วไปได้เล่นเกมได้นะฮะแล้วก็ทำงานได้ดีด้วยจับถนัดกระชับมือนะฮะใครที่ชอบ หน้าจอที่ไม่มี pop-up ไม่มีแหว่งไม่มีรูเจาะรูในเรื่องของกล้องนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ น่า เขาเรียกว่าอะไรน่าเอามาเล่นในอนาคตเมื่อราคามัน drop ลง นั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้สำหรับเจ้าตัว Meizu 16TH เกี่ยวกับการลง TWRP นะฮะแล้วก็ การลง ROM โมในอนาคตอีกต่อไปโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะฮะแล้วก็เช่นเคยครับถ้าอยากให้เรามีข้อมูลดีๆอย่างนี้นะฮะมาให้เพื่อนๆเป็นความรู้นะฮะก็อยากให้เพื่อนๆนะฮะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยยิ่งดีนะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้เราเอาข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ